วันนี้ก็เป็นวันที่3ของเดือนพฤษภาคม 2535 ก่อนที่จะพูดอย่างอื่น ก็ขอเล่าเรื่องเมื่อคืนสักหน่อยหนึ่งดีไหม รู้ข่าวเรื่องอะไร เมื่อคืนนี้ตั้งใจว่าจะเรียอะไรนะแต่ไม่ได้เรียอะไร ต้องเริ่มวันนี้มั้ง เมื่อคืนนี้ มีเวลาน้อยเพราะว่า พอสมาธิกรรมฐานเสร็จ ท้องก็ควร จะไปท่วม ไม่ต้องแก่ ไม่ใช่ชวนมาด้วยแล้วพอไม่ทัน กลับมาเหลือเวลาน้อย ก็มายุ่งกับเครื่องตั้งเวลา แต่ความจริงหลายเดือนมาแล้วจะมาไม่ได้ตรวจ จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เอ๊ะทำไมดีนะ หลายเดือนก็ป่วยมาก แต่ละเดือนบางเดือนก็ต้องหิ้วขึ้นไป เมื่อคืนนี้รู้สึกมีกำลังใจนิดหน่อยมีกำลังนิดหน่อย มานั่งดูเวลาได้2 นาที จะหมดเวลา ก็นึกถึงคนที่อยู่ข้างนอก มีข่าวว่ามีคนยืนอยู่ข้างนอกนะ ยืนยาวเหยียด ก็คิดในใจว่าคนที่ต้องมายืนฟังธรรมแบบนี้ ถ้าบารมีไม่ดีจริงมันไม่ยืนอยู่ได้ หนึ่งยืนเมื่อยสองยุงกินลิ้นกัดใช่ไหม ไม่สะดวกทุกอย่าง ก็ลองดูคนที่ยืน ว่ามีบารมีเข้มแข็งขนาดไหนที่มายืนอยู่ได้ พอดูไปพักตกใจ ถ้าเห็นสปอตไลท์ในอก สว่างจ้าเป็นสปอตไลท์มันเยอะจริงๆไม่ทันนับ เพราะเวลามันน้อย แล้วก็หันมาดูคนชั้นบน ที่ก็ไหน แพรมันยักษ์เหมือนกันหมด เยอะจริงๆพอจะดูชั้นล่างหมดเวลาพอดี นี่จริงๆนะ พอจะหันมาดูชั้นล่างเห็นแสงขึ้นพราวเห็นสว่างนะแต่ว่าท่านเห็นใจ ไอ้แสงไม่จากใจเพราะมันดีหมดเวลาต้องเลิก วันนี้ใครอยากให้ดูก็ตามมาก่อน แต่พักเราพักน้อยแนวนะ ก็เป็นว่าเมื่อคืนนี้แนะนำ เรื่อง พระสกิทาคามี ต้องถือว่าแนะนำอ่อนไปสำหรับคนที่เห็นจิตใจ กำลังใจเขาเข้มแข็งกว่านั้น สว่างมาก จะบอกเหมือนดวงโคดวงโคนั้นไม่ใช่เหมือนสปอตไลท์ในอกนะ ดวงโตขนาดนี้ สว่างพราวระยะ ยังรู้สึกว่าอ๋อเขามีบารมีเข้มแข็งแบบนี้ที่จะมายืนอยู่ได้ แล้วก็ไปห่วงคนชั้นบน ชั้นบนถือไปเกินไป ก็พราวอีก ก็จะดูชั้นล่างมันหมดเวลาพอดีแม่ เวลาระยำ หมดจริงๆที่มาเอาเลยเวลาก็หมดเวลา ฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ขอแนะนำ อย่างอื่นทั้งหมด จะแนะนำทั้งหมดก็จุดที่บรรลุมรรคผลเท่านั้น สำหรับญาติโยมที่มาใหม่นะญาติโยมนะ คนที่มาใหม่จนจะคิดว่าเราสู้คนเก่าไม่ได้ไม่แน่นอนนะ เก่าลายครามก็ไม่เป็นไร ถ้าเก่ากลาจะหนักใจขึ้นหน่อย เก่าลายครามยิ่งเก่ายิ่งแพงทำไมไม่มี ก็เป็นว่าถ้าเราญาติโยมใหม่ๆก็เพิ่งทราบว่าการเจริญพระกรรมฐาน เราต้องการหนีความทุกข์ ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากความเกิด ความเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ การประกอบกิจการงานต่างๆมันเป็นเลยเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงเป็นทุกข์ ก็รวมความว่าเราเกิดมาเป็นคนเราทุกข์หนัก แต่ก็ทุกข์อย่างน้อยกว่าอบายภูมิ อบายภูมิคือมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานให้ทุกข์มากกว่าเราเยอะ ถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม อันนี้หมดทุกข์แต่ เขาไม่มีทุกข์ แต่ว่าเขาคือมีความสุขชั่วคราว ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดใหม่ ตัวอย่างก็ที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมด เคยเกิดเป็นเทวดามาบ้างนางฟ้ามาบ้างเป็นพรหมมาบ้างเยอะแยะหลายรอบ กว่าจะรู้จักทุกข์ได้จะเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเยอะ ไอ้ตัวทุกข์ตัวนี้เป็นอริยสัจ อริยสัจตัวที่มีความสำคัญมาก ในการหนีทุกข์ ก็อาศัยศีลสมาธิปัญญา มันจะหนีได้ยังไง ก็อาศัยเบื้องต้นขอให้ทุกคนมีศีลเป็นพื้นฐาน สมาธิขึ้นกับศีล ถ้าศีลบริสุทธิ์จิตก็มีสมาธิ ถ้าสมาธิตั้งมั่นจิตก็มีปัญญา คือทั้งสามอย่างนี้ของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยส่วนหน้า จงยามรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นขั้นแรก ถ้าศีลบริสุทธิ์และสมาธิเกิดเอง ถ้าศีลทำจิตใจเยือกเย็น เมื่อมีสมาธิและปัญญาก็เกิด ยากไปหน่อยนะ ยากไปก็ต้องพูด อันดับแรกจริงๆที่สมาธิจะทำขึ้นมาได้ ก็ทุกคนนึกถึงลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้เหลือใจเข้า หายใจออกรู้เหลือหายใจออกถ้าภาวนาตาม บทภาวนานี้ไม่จำกัดให้คล่องแบบไหนว่าตามนั้นมีผลเหมือนกัน ถ้าญาติโยมที่ไม่เคยฝึกมาก่อนนะใช้ภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้าแล้วก็พุทโธใจออกแล้วพุทโธ ถ้าถามว่าภาวนาพุทโธได้เป็นไงต่อไปต้องตอบว่าไม่เป็นไง ที่เป็นสุข คำว่าพุทโธเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจิตเรานึกถึงพุทโธเป็นปกติ แต่หมายความว่าเวลาว่าง เวลาทำงานอาจจะไม่นึกถึงเวลาคุยกันอาจจะไม่นึกถึงไม่เป็นไร เวลาว่างจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทโธ การนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะใช้เวลาเล็กน้อย แต่ก็บังเอิญตายในเวลานั้น ก็ไปสวรรค์ได้ทันที อย่างตัวอย่างในพระกุณลีเทพบุตร เราไปหลายเที่ยว ท่านผู้นี้ตระกูลของท่านไม่นับถือพุทธศาสนา ท่านไม่เคยไหว้ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ เพราะเป็นพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่สอนพราหมณ์ ในใจของพราหมณ์ แต่เวลาจะตายจริงๆพ่อแม่ช่วยไม่ได้ นึกในใจว่าพ่อแม่มาช่วยเราไม่ได้ทรัพย์สินที่เป็นมหาเศรษฐีก็ช่วยไม่ได้ เขาเลยคำว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระสมณโคดม ใจดี ท่านก็เพราะไม่บอกใครก็นึกถึงพระพุทธเจ้าในเวลานั้น ให้มาช่วยหายป่วย ก็พอดีตายเวลานั้นพอดี เมื่อตายเวลานั้นอาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้า ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ในดาวฟ้า1,000 บริวาร ในการนึกภาวนาพุทโธญาติโยมก็โดยจับถึงอย่างน้อยนะ เขานึกถึงนิดเดียว เขาไปสวรรค์ได้ แล้วต่อมาทั้งที่กำลังเป็นเทวดาอยู่ ฟังเทศจากพระเจ้าเองจบเดียว เป็นพระโสดาบัน อันนี้ไม่ยากเลยนะ ในการภาวนาพุทโธนี่ก็มีหวังนิพพานได้ ถ้าเราเป็นพระโสดาบันก็นิพพานแน่นอน แต่นี้สำหรับต่อไปก็จะพูดรวม วันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ขอพูดรวมๆจุดเป็นการบรรลุคือว่า ถ้าไปดูแสงของจิตเมื่อคืนนี้ ข้างล่างมันสว่างมาก แต่ไม่ทันเห็นจิต ถ้าแสงสว่างมันพุ่งขึ้นไปนะไม่ทันลงมาจากข้างบน ก็รู้สึกว่าดีใจ เอาเดือนหน้าใหม่นะ เดือนหน้าถ้าใครอยากจะรู้ว่าเดือนพันหนึ่งพันหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ถ้า10,000ไม่สามารถจะรู้ได้ก็ยึด1,000ถ้ารู้ได้ก็เติมไป2,000ใช่ไหม ก็เป็นว่าตอนนี้ก็พูดตอนบรรลุ ความเป็นพระโสดาบัน ตัดสัญญาในสามอย่าง คือหนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามเชื่อภาษาปรามาส สักกายทิฏฐิของพระโสดาบันก็ดีของพระสกิทาคามีก็ดี ไม่เหมือนพระอรหันต์และพระอนาคามี เพราะว่าพระโสดาบันก็ตามพระสกิทาคามีก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่ศีลบริสุทธิ์ สักกายทิฏฐิตัวนี้ก็ตัดนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี้มันต้องตาย คือไม่ต้องตายแน่นอนจะตายเร็วตายช้าก็ตายก็ต้องตาย ประการที่สองวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในความมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ ประการที่สามมีศีลบริสุทธิ์ อันนี้ย่อๆนะจำง่ายๆนะ เป็นว่าท่านหมู่ใด ถ้าตื่นขึ้นมาเช้านึกถึงความตาย ที่ว่าวันนี้อาจจะตายก็ได้ ถ้าตายแล้วก็ไม่ยอมไปอบายภูมิ เราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าอารมณ์ตรงอย่างนี้ทุกวัน ท่านถือว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน เอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆตามหนังสือ ซึ่งท่านที่เห็นแสงเมื่อคืนเนี่ยไม่ทราบว่าได้อันดับไหน ต่อไปอันดับที่สองพระสกิทาคามี ก็ตัดเป็นยอดสามเหมือนกัน คือหนึ่งสกายทิฏฐิมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย สองไม่สงสัยในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามมีศีลบริสุทธิ์ เพราะว่าตามท่านนะ แล้วก็ที่พระสกิทาคามีก็เป็นกำหนด หลังจากนั้นก็มีอารมณ์ เห็นโทษของความโลภ ไอ้ความโลภกับความขยันนี่มันไม่เหมือนกันนะ จะเห็นคนเขาขยันเขาโลภกันไม่ได้เขารวยแล้วเขาจะทำมาหากินแล้วเขาไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในความเป็นอยู่ เขาต้องหาเครื่องไว้เป็นของธรรมดาไม่ใช่โลภ ความโลภหมายถึงว่าการอยากจะแย่งเขาการอยากจะโกงเขานี่เป็นต้น อยากจะรักจะโกงเขาเป็นต้นคือความโลภ ถ้าเขามีความขยันหมั่นเพียรนั่นเป็นสัมมาอาชีวะ ท่านจะรวยแสนรวยขนาดไหนก็ต้องทำมาหากินเป็นของธรรมดา ถ้ากินของเก่าเฉยๆเดี๋ยวก็หมด มันก็จะมีความเป็นทุกข์ หนึ่งเห็นโทษของความโลภ ความโลภการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นก็ดีโกงเขาก็ดีเป็นการสร้างศัตรู ในเมื่อเรามีศัตรูมากเราก็มีทุกข์มาก เรามีศัตรูน้อยเรามีทุกข์น้อยเราไม่มีศัตรูเลยเราก็มีความเป็นทุกข์ ประการที่สอง เห็นโทษของความโกรธ พระโสดาบันจะมีความโกรธเป็นธรรมดาแต่ไม่จองล้างจองผลาญใคร เพราะว่าพระสกิทาคามีท่านบอกทำความโกรธให้อ่อนลง ความโลภอ่อนลงความโกรธอ่อนลง การบรรเทาความโกรธพระสกิทาคามีก็มี พระวิหารสี่เป็นปกติ หนึ่งเมตตาความรัก เราจะรักตัวเราเองรักคนอื่นเข้ากับตัวเรา สองก็นาความสงสาร เราหวังจะเกื้อกูลคนสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขตามวิสัยที่เราอยู่ทำได้ ตามมุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดียินดีด้วย ที่เวขาวางเฉย ก็เวทีเวขาวางเฉยหมายความว่าสิ่งใดที่เราถ้ามันเกิดวิสัยเราที่จะช่วยได้ เราเฉย ไม่ทำเติมเขาถ้าเขาไม่ทุกข์ ในเมื่อจิตทรงพรหมวิหารสี่จะเป็นปกติมันก็เผลอบ้างอะไรบ้างของธรรมดาไม่ตัดกันได้หมด ถ้าสกิทาคามีให้ตัดความโกรธไม่ได้หมด เพียงแค่บรรเทาลง ตอนเช้าเราคิดว่าหนึ่งวันนี้เราจะมีความรักในคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกประการที่สองถ้าใครมีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ประการที่สามถ้าใครได้ดีเราไม่อิจฉาริษยาเขาเราก็ยินดีด้วย การที่สี่ถ้าใครเที่ยงกรรมมีความทุกข์เราไม่ซ้ำเติม ถ้าเราช่วยได้เราจะช่วยเราช่วยไม่ได้เราจะวางเฉยไม่ซ้ำเติม ถ้าคิดอย่างนี้เสมอ ไอ้ความโกรธก็บรรเทาตัวลง มันไม่ใช่บรรเทานะ แต่ต่อไปความหลง พระโสดาบันและสกิทาคามียังมีความหลง พระโสดาบันก็จะหลงมากกว่าพระสกิทาคามี แต่ความหลงของท่านไม่มีโทษคือไม่ลืมความตาย ดูตัวอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา เครื่องแต่งตัวราคาตั้ง16 โกฏินะ มีคนยกได้3 คนคือนางวิสาขาคนหนึ่ง นางบุญตาสีคนหนึ่งชาวบ้านบางคนหนึ่ง ตอนนั้นยกไปสี่ แต่ในเมื่อแต่ว่าความหลงของท่านเป็นโสดาบันแต่ท่านไม่ลืมความตาย ไอ้หลงความสวยสดงามมันไม่โทษ การบรรเทาความหลงของสกิทาคามีก็พิจารณาขันธ์ห้า ความเกิดความแก่ความป่วยไข้มันไม่สบายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ความตายในที่สุด ให้พิจารณาตามความจริงคนเราเกิดมาแล้วเป็นทุกข์ พบกับความทุกข์คือความแก่ เมื่อทรงชีวิตอยู่ก็มีความป่วย ถ้ามีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายในที่สุดที่อย่างหนึ่ง แต่ประการที่สองร่างกายของคนไม่เป็นของสะอาด คือเพราะอย่างยิ่งร่างกายของเราเอง ภายในเรารู้ว่ามันสกปรกขนาดไหน อุจจาระก็สกปรกปัสสาวะก็สกปรก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองก็สกปรก ความสกปรกไม่มีแต่ร่างกายมันจึงมาของภายนอกเป็นในภายเป็นต้น ทรงความว่าพระสกิทาคามีเห็นโทษของความหลง ถ้าเราหลงผิดที่ร่างกายจะทรงตัวก็จึงมันไม่ทรงตัวมันต้องตายในที่สุด มันมีความแก่ไปทุกวัน เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็บรรเทาความหลงได้ นี่เรื่องสกิทาคามีนะ แต่ว่าชุดเมื่อคืนที่เห็นมีหลายคน เลยสกิทาคามี แต่สว่างของใจนะ แต่สว่างของจิตเลยสกิทาคามี เมื่อเห็นแล้วจะมีความรู้สึกว่าเราแนะนำต่ำไป แนะนำเฉพาะสกิทาคามีที่ต่ำไปเมื่อคืนเฉพาะสกิทาคามี ต่อไปก็เป็นเรื่องของพระอนาคามีที่ศึกษาเพื่อรู้นะ พระอนาคามีแปลผู้ไม่ครองเรือน จะอยู่บ้านได้ ใช่ไหม ไม่ครองเรือนจะอยู่บ้านได้ ถ้าหมายความอยู่เฉยๆอยู่อย่างพระ พระอนาคามีก็ตัดกิเลสสองตัว หนึ่งกามฉันทะ สองปฏิฆะ กามฉันทะคือตัดความรู้สึก มีความกระสันในระหว่างเพศเขาพูดง่ายๆตัดความรู้สึกไปเลย ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่ชอบใจความโกรธไม่มี ตัดสองข้อ ถ้าเรากามฉันทะในวัฏฏะสกายทิฏฐิกาสุปรมัฏฐาน ถ้าพระอนาคามีพิจารณาร่างกายของตนเองก็ดีก็เลยก็ดี ก็เห็นเรื่องของสกปรก เห็นคนพักกองตัวเองปั๊บ ไม่เห็นแต่ผิวหนัง เห็นลึกเข้าไปข้างใน มีความว่ารู้สึกว่าร่างกายของคนที่เรามองว่าดีมันแค่ผิวหนัง ลอกหนังที่ไม่มีใครอยากมองใช่ไหม เหลือแต่เนื้อ ลอกเนื้อไปให้ตับไตไส้ปอด ให้ตับไตไส้ปอดทั้งหมดในกระเพาะเป็นต้นมีอุจจาระมีปัสสาวะ มีอาหารใหม่มีอาหารเก่า จะเป็นความสกปรกโสโครก พระอนาคามีจึงตัดตัวที่ออกทิ้งไป เห็นว่าร่างกายของเราก็สกปรกร่างกายของอื่นก็สกปรก ความปรารถนาในร่างกายไม่มี ทั้งนี้อาศัยสุภกรรมฐานร่างกายในการรู้สึกพวกเรา อสุภะแปลว่าไม่อสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งาม กายตารู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อร่างกายนี้มันสกปรก ไม่เห็นร่างกายสกปรกของสกปรกทั้งหมดไม่มีใครต้องการแต่ความสะอาด ก็เลิกความต้องการหมดความต้องการไป ต่อไปข้อที่สองพระเสด็จการทำเป็นรูปปฏิฆะความไม่พอใจ อารมณ์ที่ไม่พอใจพระเสด็จการทำนี้ก็ตัดไปเป็นอำนาจของ บริหารสี่ หรือว่าถึงสี่ตอนนี้พูดแล้วว่าคือ โดยเฉพาะอย่างนี้จะมีพรหมวิหารสี่ปกติความโลภจะถอยทีละน้อยน้อยพอถึงอนาคามีปั๊บ ก็ตัดขาดไปเลย ก็ลงความพระอนาคามีไม่มีความประสานในระหว่างเพศหนึ่ง ประการที่สองไม่มีความโกรธ ในเมื่อเราทั้งสองอย่างหมดไปจากใจจิตก็มีแต่ความสุข วิธีตัด ก็พูดมาแล้วนะ ว่าความโกรธตัดด้วยพรหมวิหารสี่ก็ได้ก็ถึงสี่ก็ได้ ตอนนี้ เราจะนึกว่าอยู่ๆเราจะเป็นอนาคามีมันก็ลำบากไปแล้วนะ ความจริงถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเริ่มต้นอนาคามีที่ญาติโยมนะ สิ่งที่น่าสังเกตมีอยู่ข้อหนึ่ง คือนั่นคือศีลแปด จิตเริ่มเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี พอพ้นจากพระสกิทาคามีมาแล้วนะ เริ่มเข้าเป็นอนาคามีมรรค ตอนนี้จิตใจไม่ต้องการศีลห้า เห็นว่าน้อยเกินไปต้องการศีลแปดเพื่อเป็นศีลพรหมจรรย์อันนี้มันก็สังเกตนะ ถ้าอยากทำได้ไหม ได้ ได้บางทีได้มากไม่ได้มากไม่ได้ เมื่อตอนคุณหนุ่มๆไม่ได้นะ ที่ตอนแก่เริ่มได้นะ ใช้ได้ มีโอกาสอยากคิดมาก นี่เป็นข้อสังเกตนะ แต่ที่อนาคามีตัดเป็นสองแล้วเป็นห้าอย่างด้วยกัน ทั้งยอดมี10หรืออีกห้าอย่างเป็นเรื่องพระอรหันต์ นี่เล่าสู่กับความเฉยว่าใครทำได้เพียงไหนจะได้รู้ และอีกห้าหนึ่งรูปราคะ ความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานไม่มี สองอรูปราคะ ความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานไม่มี ข้อที่หนึ่งรูปฌานข้อที่สองอรูปฌานฌานที่ไม่มีรูป ตามธรรมดาคนเราจะมุ่งทำเฉพาะฌานเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเป็นฌานโลกี ถ้าถามว่าถึงโลกุตระแล้วก็ไม่มุ่งฌาน มุ่งสมาธิพอสบายใจเอาเครื่องไปกำลังขัดกิเลส แต่ถึงเมื่อพ้นสิ้นอนาคามีไปแล้วพ้นไปแล้วจะเข้าอรหัตมรรค ก็เริ่มตัดกิเลสสองตัวแรก คือรูปฌานกับอรูปฌาน คำว่าตัดไม่จะหมายความทิ้งอรูปฌานในรูปฌานไม่ใช่นั้นไม่ใช่ทิ้งไปนะ ยังรักษาอยู่ให้ทรงตัวอยู่เพื่อเป็นกำลัง แต่ไม่หลงไหลไปฝันว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นของดีที่สุดไม่ใช่อย่างนั้น ไม่คิดว่าดีเลิศ แค่รูปฌานกับรูปฌานนี่ไม่ใช่ดีเลิศ แต่เพียงว่าเป็นกำลังเพื่อทำจิตให้ตัดจิตมีแรงตัดกิเลสเท่านั้น ขั้นต่อไป ก็ตัดมานะการถือตัวถือตน การเห็นว่าเขาดีกว่าเราเราเสมอเขาเขาเร็วกว่าเรา นี่ไม่มีเราเห็นว่าคนคือคนร่างกายคือร่างกาย จะมีฐานะที่ในวัฏในการ32เหมือนกัน จะมีการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน คือว่าไม่รังเกียจกันใช่ไหม ไม่หลงในรูปของเขาแต่ไม่ติดในรูปของเขา ไม่หลงในร่างกายของเราไม่ติดในร่างกายของเรา เพราะร่างกายของเราก็มีการ32เขาก็มีการ32เขาเกิดแก่เจ็บตายเช่นใดเราก็เกิดแก่เจ็บตายเช่นนั้น มันมีสภาพเหมือนกัน ต่อไปก็ตัดอุทธัจจะ อารมณ์ฟุ้งซ่าน เมื่อเราคิดว่าจิตคิดอย่างอื่นก็อยากเกิดบนสวรรค์ก็ดีอยากเกิดบนโลกก็ดีอยากเกิดบนโลกก็ดีไม่มีอีก มีจุดจุดเดียวคือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ต้องการเฉพาะพระนิพพาน ท่านตัวสุดท้ายก็ตัดอวิชชา อวิชชาคือฉันทะกับราคะ อวิชชาในขันธวรรคในพระไตรปิฎกได้แยกไว้สองตัวคือฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในโลกในโลกในโลก ไม่มี ราคะในมนุษย์โลกในโลกในโลกในโลกงามไม่มี เรามีความต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ไปไหม ไปนะ ก็เป็นว่าจบ คือพระอรหันต์นั่นนี่นะ ขอย้อนอีกนิดหนึ่ง ย้อนให้ใส่ออกมา ก็พระโสดาบันตัดสัญญาณสามหนึ่งสักกายทิฏฐิ มีความรู้สึกร่างกายนี้ต้องตาย สองวิจิกิจฉา ไม่สงสัยในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ สามที่รักษาปรามาส รักษาศีลด้วยเคร่งครัดอย่างนี้เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี สำหรับพระอนาคามีตัดอีกสองคือกามฉันทะ หมดความรู้สึกในกามคุณ สองปฏิฆะ หมดความรู้สึกในความโกรธความไม่พอใจ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาทำขึ้นมาอาศัยผลกรรมบังคับ คนทุกคนอยากดีแต่ทำดีไม่ได้เพราะผลกรรมกรรมที่รับหน้าบังคับมา ถ้ากุศลก็โดนใจก็ทำความดีอกุศลก็โดนใจก็ทำความชั่วเรื่องของกรรม สำหรับอรหันต์ ก็ตัดดูราคะคือไม่หลงในรูปฌาน ไม่หลงในอรูปฌาน ไม่ถือตัวไม่ถือตน จิตอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านมุ่งพระนิพพานในอารมณ์ แล้วก็ ไม่เห็นว่ามนุษย์โลกเป็นโลกพรหมโลกสวยสดงดงามและน่าอยู่น่าอาศัย จิตใจต้องการจุดเดียวคือนิพพานอารมณ์เป็นสุข เราความว่าเราถึงอรหันต์ปั๊บจิตใจมันถือเป็นกฎธรรมดาหมด คือยอมรับเราเห็นกฎธรรมดาทุกอย่าง อะไรก็ตามถ้าเป็นสมบัติของธรรมดายอมรับทั้งหมด ความเกิดขึ้นรู้ว่าเกิด ความแก่เข้ามาถึงก็ไม่ทุกข์ รู้แล้วมันจะแก่ ความป่วยเข้ามาถึงก็ตามใจ ก็ทราบว่าการมีชีวิตอยู่มันต้องป่วย การพักได้เรื่องของรักความใจมีขึ้นถือว่าของธรรมดา ความตายเข้ามาถึงก็ดีไม่ได้ไปนิพพาน เมื่อถึงนิพพานก็จบสัญญาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านเสียงก็ไม่ไหวเต็มที ตอนที่ไปก็ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน